เอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ลูกปากครับ
<laughs> ว่า
เอาล่างของนี่ไปยืนทำอะไรได้เนี่ย
ย่อย่อย่อแล้วเด้งเด้งเด้ง
ไม่จะไปใช้ล่างของนี่
ยกมาโดนยก
เขาจะไปล่างของเขาว่าอยากขี่กวางเรนเดียร์
นั่งเลย
เฮ้ยนั่นน่ะ
ย่อย่อย่อเด้ง
ร้านนี้มีความสุขกันมากเลยครับท่านผู้ชม ดู เดี๋ยวเรามาเข้ามาหาลูกชิ้นยืนกินกันดีกว่าครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ร้านนี้ร้านแรกเนี่ยมีถ้วยรางวัลการันตีด้วยนะครับโอ้คงใส่จะอร่อยน่าดูเลยนะครับท่านผู้ชม ยังไงอ่ะหกไม้
20ค่ะทานนี่หรือว่าใส่
ทานนี่เนี่ย หกไม้กินเลยใช่ไหม
ให้ราดหรือแยกจ้ะ รูดไม้ออกเลยเนาะ
ครับเอาน้ำจิ้มไม่ที่มันไม่ค่อยเผ็ด
จิ้มทานหน้าร้านหยิบทาน
ทานหน้าร้าน
ได้เลยนะคะค่อยนับไม้จ่าย
จ้า
ของผมเท่าไหร่ครับ
วางกับข้างล่างได้เลยนะคะ
จ้ะ หกไม้
ถ้าด้านบนจะไม้ละ10ค่ะถ้า6ไม้จะเป็นพวกหน้าเตา
เอาตามนี้เลยตามราคาเลย
ใช่ ถ้าตัว signature เวลาจะเป็นชิ้นหมูค่ะแบบทอดนุ่มด้านหน้าเป็นทอดกรอบ
จ้านี่อันนี้6ไม้20อันนี้ไม้ละ10นะ
ไม้ยี่จ้า
จ้ะเห็นไหม
ใส่ถุงเลือกใส่ถ้วยเลยจ้า
อร่อย
อันไหนจ้าเลือกเลยค่ะ6 ไม้ยี่จ้า
ร้านปานิดร้านปานิด
ใส่แก้วราดเลยไหมคะ
แก้วละ
มาร้านนี้ร้านนี้ ร้านนี้ขายไงครับ
3 ไม้ 10
6 ไม้ 20อันไหน
ไม้
อ๋อทุกไม้หยิบได้
นี่ค่ะไม้ละ10 บาท
อ๋อโอเคครับนี่ร้านนี้
ยืนกินเหรอจ๊ะ
ลูกเย็นกินจ่านี่ลูกชิ้นยายพา
จิ้มเลยนะคะ
ครับนี่
เดี๋ยวก็ทานเลย
ใครมาก็ร้านนี้ได้เลยลูกชิ้นยายพาลูกชิ้นยายพา
แถวล่างนะคะ กับบนเตา3ไม้ 10 บาทจัมโบ้ด้านบนนี่จะไม้ละ10ค่ะ
ครับ เนี่ยอันนี้ไม้ละ10อันนี้3ไม้เอ้ย6 ไม้ 20เนี่ย เครื่องเคียงเพียบ เดี๋ยวตักกัน
เดี๋ยวค่อยรวมไม้คิดตังค์นะจ๊ะทานไปเรื่อยๆ
ลูกชิ้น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 เอาอันไหนดีนี่ลูก อันนี้แถวนี้6 ไม้
แถวนี้หกไม้หมดเลย
จะข้างบนข้างบนไม้ข้างบนนั่นแหละนะไม้ละ10 บาท
เฉพาะด้านบนเลยนะคะ
จ้ะ
บนเตาก็6 ไม้ 20ค่ะบนเตากับด้านล่าง
ชิมทุกร้านอร่อย แม่ลูกชิ้นยายพาเนี่ยอร่อย นี่เครื่องเคียงมีด้วย หอม อันนี้นี่ เนี่ยน้องลูกชิ้นยายพาเนี่ย อันนี้ signature ของร้านนะเนี่ย
signature ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์
ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์ครับนี่ทำเองด้วย เจอยังจ๊ะ เนี่ยของเขาอร่อยโอ้ยอร่อยมากเลย มาบุรีรัมย์ อย่าพลาดร้านนี้นะ อร่อย หมูก็นุ่มจริงอ่ะ ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้เที่ยวไปยังไม่รู้เลยมาอยู่ที่ไหนเนี่ย ไปเรื่อยเปื่อย ขอบคุณนะครับ อร่อยมาก นน signature อยู่บนกระทะนนร้อนๆ หมูเขานุ่มเด้อ แต่มาลูกชิ้นยืนกิน
มีแบบทอดกรอบได้ด้วยค่ะแต่พอดีว่าของไม่ทัน
เขามีแบบทอดกรอบด้วยนะ มีให้เลือกเยอะแยะนะครับมาเลย เครื่องเคียงเพียบเนี่ย เครื่องเคียงไม่อั้นด้วย นี่มาร้านนี้มาร้านนี้โอ้ร้านนี้
ป้าแล้วหนึ่ง
มีรูป
ตัวเดียวกัน
แชมป์ลูกชิ้นบุรีรัมย์ด้วยโอ้มี ถ้วยเพียบเลย
รวมได้6 ไม้ 20
โอ้นี่ถ้วยเพียบเลย
เอานี้20เท่าไหร่
นี่
รวมแดงด้วยเท่าไหร่คะ
สั่งนะคะ
มีดาราเอ้ยนี่รายการก็มาอัดหลายช่องเลยเนี่ย
ร้านแรกทุกวันนะคะร้านลูกชิ้นยอดเยี่ยมของบุรีรัมย์
อัน โอ้ยลูกชิ้นยักษ์ โอ้ไหนไหนเทียบกันหน้าเด้ โอ้ อันนี้หกไม้ใช่ไหมหกไม้หกไม้20ใช่ไหม
20เลยค่ะ
โอ้ขนาดนี้เลยนะครับหกไม้20
กันทัวร์
โอ้ อันนี้เนี่ยหกไม้20เลยนะเดี๋ยวกินก่อน ครับ จิ้มจิ้มด้วยจิ้มด้วย เอา หกไม้20 มาเดี๋ยวจัดซะหน่อย อันนี้ยังขายไงครับ
อันไหนคะ
ลูกชิ้น
อ๋อ ตรงนี้6 ไม้ 20ค่ะ ข้างบนไม้ละ10ค่ะ
เอาอันนี้ไม้ละ10อันนี้หกไม้20แล้วชิมหน่อย
แบบกรอบได้นะคะคุณลูกค้าอันนี้กรอบ
ครับ แบบกรอบก็มีอยู่ในกระทะนะเอ้ยอยู่ในตะกร้านู่นนะ
ในกระทะก็มีค่ะ
จ้า เดี๋ยวเราชิมดิ
คนในหัวใจไหมคะคนในหัวใจไหมคะนี่บอกตลาด
ชิม เดี๋ยวชิมสักหกไม้ อันนี้จิ้มยังไงอ่ะมี
อ๋อมีเครื่องชิม
จ้า เน่เน่เน่
ก่อนเขาจิ้มอย่างนี้เลยนะ
อันนี้เลยค่ะแก้ว
เออ อ๋อใส่แก้วเลยเหรอไม่มีถ้วยเล็กเหรอ
ข้างบนไม้ละ10เอาถ้วยใหญ่นั่นแหละค่ะที่ตักไป
อ๋อ
ใส่น้ำจิ้มใส่แก้ว
โอ้เน่เน่เน่
นี่เดี๋ยวคุณแม่จะสาธิต
ร้านนี้ลูกชิ้นดูถ้วยใหญ่มากเลยเน่เน่ เจสาธิต อ๋อแบบนี้เอาอันเดียวพอเดี๋ยวสอง อันเดียวพอครับ โอ้เนี่ยมา
ทานไปเรื่อยๆพอทานไปทานมาไม้นี่ต้องอยู่ในแก้วนะคะต้องอย่าทำลายหลักฐานเพราะว่าสุดท้ายมานับไม้จ่ายตังค์
อืม อืม แล้วถ้ากินไม้ไปด้วยอ่ะมาอร่อยจัดไง
อ๋อไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
เพราะว่าไม้นี่มันมีมูลค่า3 บาท
โอ้งั้นเหลือไม้เถอะ
ได้ค่ะเหลือไม้ไว้เถอะ ทีนี้ผักคุณนี่ทานฟรีหมดเลยนะคะ
ครับผมโหเนี่ยเครื่องเคียงเยอะมากเลยครับ
ใช่เราได้รางวัลร้านลูกชิ้นยอดเยี่ยมของบุรีรัมย์
ครับแน่ใครมาบุรีรัมย์ก็อย่าลืมมาร้านนี้นะครับนี่รู้ แชมป์มากมายเลยนะครับท่านผู้ชมนี่แชมป์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนี่วิธีกินนะวิธีกินต้องอย่างนี้เลย
ได้คำตอบที่จะให้มัน
โอ้ลูกชิ้น น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลย
80
อ๋อ
2 บาท
ดูถ้วยแชมป์การันตี คือน้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลย
เนื้อเท่าไหร่ครับ
อืม เครื่องเคียงก็เพียบ
10 บาทก็เอาอีก20
อืม
ผักค่ะลูกค้าค่ะ คุณแม่ คุณแม่เอาผักใส่แก้วค่ะ
อืม
แม่เลือกได้หมดเลยนะคะ ใส่ได้หมดเลย
ครับ นี่มีดารามามากมายนะครับนี่คุณแต้วก็มีนี่ดาราเมนด้าก็มา โอ้ เดี๋ยวคุณยาดาก็มา นี่ใครนะ อ๋อเนี่ย น้องฉัดอ๋อน้องฉัดโอ้ทำเป็นจำชื่อไม่ได้ขอโทษทีถ้าเข้ามาดูนะ เนี่ยนะ ถ้วยเพียบ
มาหนูถ่ายรูปให้ก่อนดีกว่า
เนี่ยน้ำจิ้มเขาก็มีขายนะเนี่ย
คุณแม่มาด้วยค่ะ
อืม ถ่ายวิดีโอนะแล้วก็กดถ่าย นี่อย่ามาร้านคุณป้าด้วยมาร้านคุณป้าด้วย ครับอันนี้ยังไงเอ่ย6 ไม้ 20เหมือนกัน ใช่ไหมครับ
ค่ะแบบกรอบก็มีนะคะ
นะอันไหน
ไปทอดเองได้ทานเลย
แถวบน อ๋อแถวบน6 ไม้ 20
ค่ะข้างล่าง10 บาท
ประมาณ10 บาทอันนี้แบบกรอบ
แบบกรอบไปทอดได้ทานเลย
อ๋อนี่
ไม่ต้องกลัวแตกไปทอดใส่น้ำมันร้อน
ครับนี่มีนี่ด้วยมีน้ำจิ้มของ ยายงอด้วยเนี่ยยายงออันนี้คุณยายใช่ไหมชื่อคุณยายใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
โอ้นี่ ยังสาวอยู่เลยนะครับเนี่ย เพิ่ง18 ใช่ไหมครับ
อายุหลายแล้ว65แล้ว
โอ้แต่นึกว่าอายุ18 <laughs> เนี่ยอ่ะเดี๋ยว
15แล้ว
โอ้เนี่ยเดี๋ยวชิมของคุณยายหน่อยไหนเอาน้ำจิ้มไม่มีแล้วนะ
มีค่ะ
อ๋อ
ทานเหรอ
ทานมา คุณ ตักให้มาเนี่ยของคุณยายหนึ่งยายงอชิมมาทุกร้านแล้วเนี่ย ฮะ6 ไม้ 20นะครับเนี่ยร้านยายงอเนี่ย อันนี้คุณยายเจ้าของร้านเอง เนี่ย แถวนี้6 ไม้ 20ฮะ อันนี้หยิบได้เลยใช่ไหมคุณยาย หยิบได้เลยนี่ปึ๊บ
นี่ตัวนี้กรอบ
ฮะ
ที่เอาให้
ครับนี่มีผัก นี่มาบุรีรัมย์ก็อย่าลืม ร้านยายงอด้วยนะครับเนี่ยอร่อยอร่อย ปกติปิดกี่ทุ่มนะคุณยาย ปิดกี่ทุ่มอ่ะ
ปกติเพราะว่า กำลังจะเริ่ม
อ๋อ
เก็บไปเรื่อย
ไปเรื่อย
เครื่องเคียงของคุณยายอ่ะ
ๆตัวนี้ไปทอดได้เลย ทอดได้กินเลย
หวานกรอบหวานกรอบ มา
อันนี้กับอันนี้ไม่เหมือนกัน อันนี้ปลานั่นหมู
อ๋อ
หมูสดนี่หมู นี่หมู อันนี้ ร้านนี้ อันนี้เนื้อ จ้ะ
น่ารักน่ารัก <laughs> ขายดีๆนะคะกลับแล้วค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้า นี่ลูกชิ้นยืนกินหน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์ นี่มืดค่ำพอดี6 โมงกว่าแล้วมั้งเนี่ย นี่มีนาหอนาฬิกา หน้าสถานีรถไฟ ตรงหน้าสถานีรถไฟมีช้างกินลูกชิ้นด้วยไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่มีช้างกินลูกชิ้นด้วยไหมช้างกินลูกชิ้นด้วยนี่ โอ้โห นี่ไหม น่ะตรงข้าม เฮ้ยตรงข้างหอนาฬิกานี่ร้านเจ๊พงอยู่ข้างหน้านี่ร้านเจ๊พง ไม่แน่ใจว่าเจ๊พงหรือเปล่าเนี่ยกำลังเข็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยร้านนี้ลิซ่ามากินเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ร้านปิดแล้วนะครับท่านผู้ชม เสียดาย ไม่ได้มาชิมเลย โอ้ ร้านปิดแล้วเหรอครับ ลูกชิ้นปิดแล้วเหรอฮะ
มีแต่ตัวเป็นชุดเป็นของฝาก
อ๋อ
ตัวทอดไม่มีแล้วค่ะ
จะมาตามรอยลิซ่าซะหน่อยร้านเจ๊พงแน่นี่ใช่เจ๊พงใช่ไหมโอ้นี่สวัสดีครับ นี่ ตัวเป็นอยู่นี่
พี่ขึ้นมาก่อนรถท่านจะขึ้นมา
เนี่ยใครมาอย่าไม่พอดีมาช้าไปหน่อย มาบุรีรัมย์มาได้เลยนะครับร้านนี้เจ๊พงเนี่ยอยู่ตรงนี่ หอนาฬิกาพอดี ตรงข้ามกับ สถานีรถไฟหน้า นี่ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอกาสหน้า ต้องมาให้ได้
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสียดายเสียดาย ร้านเจ๊พง เจอเจ๊พงตัวเป็นๆเลยนะครับนิสัยดีด้วยอัธยาศัยดี ร้านนี้ลิซ่ามานั่งกินเลยใช่ไหม เนี่ย แต่ว่าเปิด8 โมงเช้าปิด5 โมงเย็น นะครับ เดี๋ยวเราข้ามถนน ไป ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย